ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ของนางสาวระวีวรรณสุพร สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอดอนมดแดง สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดอุบลราชธานี ข้อมูลของผู้รับการประเมิน ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ โรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ภาระหน้าที่ด้านการสอน รับผิดชอบนักศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน รวมชั่วโมงการสอนจำนวน สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ นายทะเบียน หัวหน้างานแผนงานและโครงการ งานนิเทศภายในติดตามผลและประเมินผล งานประกันคุณภาพการศึกษา รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย องค์ประกอบด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง ด้านวินัยและการรักษาวินัย ผู้รับการประเมินแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ ปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู ตลอดจนปฏิบัติตามกฎหมาย สอง คุณธรรมจริยธรรม ผู้รับการประเมินปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดี นับถือศาสนาด้วยใจที่บริสุทธิ์ ร่วมงานกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้รับการประเมินมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ตามกิจกรรมโครงการที่หน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานอื่นจัดขึ้น ไม่ใช่แต่เฉพาะด้านการสอน แต่ยังพัฒนาด้านทักษะต่างๆ ตามจุดประสงค์บนพื้นฐานของความเป็นครู สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้รับการประเมินนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน โดยเน้นให้ผู้เรียนสามารถพึ่งตนเองได้ ด้วยกระบวนการการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริง ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ผู้รับการประเมินเข้าสอนตรงเวลาและเต็มเวลา ดูแลเอาใจใส่ผู้เรียนด้วยความเสมอภาค และเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ หก จิตสำนึกและความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ผู้รับการประเมินมุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและชุมชน องค์ประกอบด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน มีการนำผลวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดมาใช้ในการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย ใช้เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ มีการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ดำเนินตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม สาม การพัฒนาตนเอง ผู้รับการประเมินมีการพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ และมีทักษะด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม มีส่วนร่วมในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ สี่ การทำงานเป็นทีม มีการทำงานเป็นทีมร่วมมือร่วมใจกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อให้งานบรรลุสำเร็จตามเป้าหมายร่วมกัน ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่นการผลิตสื่อการสอนด้วยโปรแกรม Photoshop โปรแกรม PowerPoint และโปรแกรม Canva สร้างเว็บไซต์ด้วย Google Sites ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผลงานที่ภาคภูมิใจ ข้าพเจ้าได้ออกแบบนวัตกรรมลายผ้ามัดหมี่ ชื่อลายมดแดงคาบไข่ ออกแบบขึ้นเพื่อเป็นเอกลักษณ์และจุดเด่นของกศน.อำเภอดอนมดแดง จากการออกแบบมัดหมี่ลายมดแดงคาบไข่ ข้าพเจ้าได้นำผ้าพื้นเมืองลายมดแดงคาบไข่ ที่เกิดจากการจัดตั้งกลุ่มอาชีพ หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อยอดสู่การจัดตั้งกลุ่มอาชีพการตัดเย็บเสื้อผ้าเบื้องต้น ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผลการดำเนินงานทำให้เกิดผลลัพธ์ดังต่อไปนี้ทำให้ผู้เรียนมีความรู้มีทักษะในการตัดเย็บเสื้อผ้าเบื้องต้น สามารถตัดเย็บเสื้อผ้าอย่างง่ายได้ และในการดำเนินงานครั้งนี้ทำให้ได้ชิ้นงานคือ เสื้อลายมดแดงคาบไข่ เป็นเสื้อที่เกิดจากการนำผ้าพื้นเมืองลายมดแดงคาบไข่ นำมาตัดขึ้นรูปเป็นเสื้อผ้าไทย เป็นชิ้นงานที่แสดงออกถึงการอนุรักษ์ความเป็นไทย และเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นของอำเภอดอนมดแดง ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สาม ไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณค่ะ